สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามาอัปเดตสวนผัก แต่ว่าย่าจ๋ายังไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่าจะวันนี้ยังไม่มีคลิปลงย่าจ๋าก็เลยแบบว่า พาดูคร่าวๆลงคลิปสั้นไปก่อนนะคะ คลิปสั้นที่ย่าจ๋าทำวันนี้ แต่ว่ามันยังไม่สำเร็จนะคะ ก็ มีแปลงผักเพิ่มขึ้นมานะคะ แปลงผักเพิ่มขึ้นมาสองแปลงเล็กๆ แล้วก็ มีกระบะตรงนู้นอีกสองกระบะปลูกนะคะ ถ้าใครยังไม่ เขาเรียกว่ายังไง ไม่เคยเห็นกระบะปลูกย่าจ๋าเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้กระบะปลูกของย่าจ๋าที่ยังไม่มีดินอะไรเลยนะคะ โครงสร้างคร่าวๆค่ะ ยังไม่สำเร็จนะคะ ยังถ้าจะปลูกก็ปลูกได้ค่ะ แต่ว่าต้องปรับโครงสร้างมันอีก สักหน่อยหนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พรุ่งนี้จะตัดคะน้าค่ะคะน้ามีลูกค้าสั่งมาแล้วนะคะ สั่งมาแล้วไม่รู้จะพอหรือเปล่า ก็เดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดคะน้าพรุ่งนี้ไม่ใช่สิคะวันพุธค่ะวันพุธตัดคะน้าแล้วก็ สลัดย่าจ๋าก็กำลังเริ่มเขียวขึ้นมานะคะ ส่วนผักกาดขาวก็โอเคนะคะผักกาดขาวก็ต้นใหญ่ขึ้น วันนี้มาสั้นๆค่ะมาอัปเดตสวนว่ามีแปลงผักเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะย่าจ๋าจะมีที่ลงกล้าผักเพิ่มขึ้น แต่ว่าต้องใช้เวลาปรับปรุง ดินต้องใช้เวลา ทำดินใหม่ขึ้นมาอีกพอสมควรนะคะ ต้องหาวัสดุที่ย่อยสลายได้มาปรับปรุงดิน มาหนุนขึ้นมาเพราะมันใช้ดินเยอะค่ะ ใช้ดินเยอะย่าจ๋าไม่ไหวซื้อแล้วค่ะย่าจ๋าก็จะเอาดินแถวๆนี้แหละแล้วก็ปรับปรุงเพิ่ม ขูดๆเอาแถวๆนี้แหละค่ะ แถวๆนี้มีดินย่าจ๋าก็ตักมาใส่แล้วก็เอาวัสดุอะไรมารองพื้น เศษใบไม้ใบอะไรนะคะ มารองพื้นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาดูคลิปมาดูแปลงผัก ของย่าจ๋ามาอัปเดตสวนล่าสุดของย่าจ๋านะคะเดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ